สวัสดีทุกคนเด้อวันนี้ก็จะนำต้นผ้าป่าไปทอดที่วัดโคกศรีษะเกษกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเอาบุญด้วยกันครับไปติดตามไป วันนี้ก็มีญาติลูกหลานครับแล้วก็มียายไปด้วย เดี๋ยวเอาใส่รถคันนี้เลย เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าเลย เดินหน้า
ไปไปค่อยเด้อ
เดิน
เอาไว้ทางนั้นเราไปมาตั้งหนึ่ง ได้อยู่
เดี๋ยวให้ นำหน้าไปก่อนเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเนี่ย ไป ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ อยู่อีกไม่ไกล นี่สงสัยอยู่เนี่ย โรงเรียนวัดโคกศรีษะเกษ เราจะเข้า
แล้ว
เนี่ย นี่เป็นโรงเรียนวัดโคกศรีษะเกษ
ทางเขาวัด ทางเขาวัดมิตรเออมิตรภาพ ทางเต็ม
โอ้ยยัง
คุณจ้าน้ำอยู่
รู้จักเลยย่ายังใหญ่
ยัง
ทางด้านซ้ายมือจะเป็นสระน้ำ
โอ้ยติ๋วยังไม่มาจีหรอวะ
ว้าเดี๋ยวมาสักที
ครั้งแรก <laughs> ติ๋วครั้งแรก
นี่ อันนี้จะเป็นโบสถ์
จะมีใครพาไปไหน
พระอุโบสถ
ลูกมาเขาก็ไม่หยุด
ว่าให้เจอตรงไหน
อืม เขาก็มาพักผ่อน
แต่อันนี้มีของมาทำบุญด้วยครับ
วะ ฮะ
แต่อันนี้มีของมา ทำความมาทำเลย
เอาผ้าป่ามาถวาย
ก็ป่าอะไร เข้าไปในเลี้ยวจอดเลี้ยวซ้ายนะครับ
โอเคโอเค
เข้าไปในลงของลงแล้วจอดออกเลี้ยวซ้าย
มีน้องๆเจ้าหน้าที่มาดูแล
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นโบสถ์ เดี๋ยวแล้ววันนี้วันนี้เราจะนำมาดูโบสถ์ โบสถ์เก่าแก่นี่ โอ้เหลียวเห็น อ๋อ
วัดมีต้น
ร่มรื่นมากครับภายในวัด
เจ้าภาพพระป่าที่มาแล้วอยากจะแห่ ท่านมีชื่อ แล้วอยู่ที่ถัง ผ้าป่า นะครับถังผ้าป่าเทคนิคแสงเสียงช่วยเตรียม เครื่องแห่ให้ด้วย นะครับเทคนิคแสงเสียงช่วยเตรียม
ก็แห่ก่อนจะได้ของทองให้ถวาย
อืมเอาต้นผ้าป่าลงเดี๋ยวก็วนออกมา
รถคันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนหน้านิดหนึ่งเสร็จหรือยัง
เอาจอด
นะครับเพราะฉะนั้นรถจะไปไม่ได้นะครับ
จอดเอาผ้าป่าลง
ผ้าป่ามันยึดต้นมันตามไปเลย
เดี๋ยว ตอนนี้ก็ถึงหน้าวัดแล้วครับไปเราลงกันก่อน
ท่านที่มี ครุที่ยังไม่เขียนให้ลงทะเบียนเขียนชื่อในครุไว้นะครับเพราะว่าเราจะไปตั้งตรงกลาง นะครับแล้วเราจะนับจะรู้ว่าชื่อของท่านมาจากสายไหนถ้าท่านลงทะเบียนแล้วท่านไปเขียนในถังเลย เราไปนับเราก็ไม่รู้ว่าท่านยอดเท่าไหร่นะครับจะตอบท่านถูกเพราะฉะนั้นเราก็รวมไปหมดเลย เหตุผลความจำเป็นในครุถังนั้นนะเจ้าหน้าที่ฟังผมด้วยนะครับให้เขียนครุถังด้วยนะครับครุถังไหนไหนยังไม่เขียนให้เขียน นะครับครุ sample ดูหน่อย ลองดูหน่อยว่าเราพร้อมขนาดไหน นะครับลองดูหน่อย
ตอนนี้เราจะเอาต้นผ้าป่านี่เข้าไป ลงทะเบียนครับ
ต้นผ้าป่าที่สามารถแห่ได้ นะครับก็ให้ไปแห่ใน พิษณุโลกมีแต่คนงามๆเอออายุยี่สิบห้าปี เออ ไหนหามีอีกไหม นะครับหามีอีก
บ้านเราก็เหมือนกัน
นี่เป็นขบวนนางรำครับเนี่ย วันนี้เป็นงานบุญ ทอดผ้าป่าสามัคคีครับที่วัดโคกศรีษะเกษ
หักทำไมอะหัวเข่าไม่
กองผ้าป่าบางส่วนก็ได้ รออยู่ที่วัดแล้วครับตอนนี้มา
ไม่ใช่กับไม่ใช่ผู้หญิงกับเธอ
เพื่อนกันมันก็ตามกัน
ตอนนี้พวกเราทีมงานก็พากันขึ้นมาบน วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็รอถวายองค์พระป่าพร้อมๆกัน ตอนนี้กำลัง
รอสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องกำลังหลั่งไหลมา เวลาขณะนี้เก้านาฬิกา สามสิบนาที ยังหลั่งไหลมายังไม่หมดนะครับทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างนะครับสร้างเอ่อ บันไดพญานาคขึ้นสวรรค์นี่คนละบาทคนละบาทนะนะครับร่วมสร้าง นะครับ บันไดขึ้นสวรรค์นี่ปากป่าเริ่มบอกเลยพี่น้องจากพิษณุโลกแต่คนที่ขับรถไปทานอาหารเนี่ยพิษณุโลก คงจะเสร็จเลยนะเมื่อกี้ ดังไม่ได้ทานนะครับมาช่วยดูข้างหน้านิดหนึ่งนะครับจะออกยากนิดหนึ่งลำบากนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้คุณครูบริหารเริ่มจะใช้ได้ดี
หันหน้ามองกล้อง
นะครับเริ่มจะใช้ได้ดีคุณครูมาดูข้างหน้านิดหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ารถจะได้ไปสะดวกมากขึ้นกันเลยนะครับตอนนี้รถติดขัดอยู่นะครับ
รถสองสาม ขึ้นมา หนึ่งแถวนั้นการเอาไว้พระคุณเจ้า นั่งแล้วก็ส่วนที่หนึ่งแถวนั้นญาติโยม
กินขนมครก
นั่งได้สบายเลย
มีข้าวต้มด้วยนะ
เชิญเชิญขึ้นมาข้างบนทั้งหมดเลยนั่งเก้าอี้ นั่งที่เก้าอี้สวยๆเพราะว่าเก้าอี้นั้นโยมเป็นผู้ถวายถ้าโยมไม่มานั่งไม่รู้ใครจะนั่งแล้ว นะ เพราะว่า
ตอนนี้ทีมงานก็ กินขนมครก แล้วก็มีข้าวต้ม
ญาติโยมที่ เตรียมที่จะมาถวายพระป่า
ด้านหน้าจะเป็นทีมงานของทศพลคนภูเขาขับมา
ช่วงนี้ ท่านประธานคือท่านนายอำเภอปักธงชัยท่านเดินทางมาถึงแล้วนั่งรอท่านอยู่ ก็ รอในส่วนอื่นที่จะ มา ร่วม เพราะว่าเป็นเวลานัด ตามที่เวลานั้นนั้นบอกว่าสิบนาฬิกานี่ก็เป็นเวลาที่ ใกล้แล้วที่จะได้ทำพิธี ตามความสะดวก ในส่วนของเวลา นะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเวลาช่วงนี้การเวลานั้นดูเหมือนจะ สั้นลงมากๆเพราะว่า ถ้า เราไม่ทำให้ทันเวลาเวลาก็เลยเราไปเปล่าเลยครับ จะได้สะดวกนะตามเวลาที่เรามี
มีข้าวต้มด้วยนะ
เชิญเชิญขึ้นมาข้างบนทั้งหมดเลยนั่งเก้าอี้ นั่งที่เก้าอี้สวยๆเพราะว่าเก้าอี้นั้นโยมเป็นผู้ถวายถ้าโยมไม่มานั่งไม่รู้ใครจะนั่งแล้ว นะ เพราะว่าได้มาจากศรัทธาของประชาชน
ไม่เป็นไรหลวงพ่อ
เชิญชวนลูกหลานเรานะครับให้มา ได้ร่วมนะครับเพราะ ตอนนี้จะเห็นว่า เด็ก ชนเนี่ย อาจจะมีความผูกพันที่มาทำบุญหรือมาร่วมกิจกรรมเรื่องของประเพณีในพื้นที่น้อยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การที่จะมาศึกษา นะครับเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ยซึ่งเป็นหลักธรรมที่พวกเราชาวพุทธถือว่า เป็นสิ่งที่ น้อมนำจิตใจนะครับนำไปใช้ในการที่ดำเนินชีวิต
กราบสวัสดีท่านดรนรเศรษฐ์ ธีโรจนกุลสส นครราชสีมาเขตปักชัยวังเขียวท่าน นายอำเภอปักชัย ท่าน พุทธศาสนิกชนที่เคารพท่านครับครับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานบุญวันนี้ถือถือว่าเป็นประเพณีที่ยึดถือมานานตอนนี้นับว่าจะสูญหายไปหรือว่าเป็นวัดเดียวที่อนุรักษ์ประเพณีไว้ก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีงามที่ทำให้ สาธุชนได้มาร่วมทำบุญสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ดีใจขอบคุณครับทุกท่านที่ได้มาร่วมงานวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
แขกขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนก จะรอถวายพระไตรและถวายปัจจัยยังไม่เสร็จ กรรมการช่วยกันไอ้น้ำมาให้ท่านสสกับท่านนายอำเภอท่านนายกด้วย ที่ขวดน้ำ เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงผมก็จัดการเลยนะครับตอนนี้กำลังถวายผ้าไตร แด่พระภิกษุทุกรูปนะครับซึ่งปัจจัยก็กราบ ขอบพระคุณกับพี่น้อง ที่ศรัทธาจาก จาก อยุธยา หลังจากที่ แม่ครัวได้เตรียมอาหารไว้กับท่านสสท่าน ท่านนายอำเภอท่านนายกด้วย แต่ก็แม่ครัวได้ยังไงมาประสานผมไม่ถึงว่ายังไง นะครับ ตอนนี้กำลังถวายผ้าไตร จึงรับความเมตตากรุณาจากท่าน ได้ทานอาหารเรียบร้อยหรือยังได้อย่างไร เออแม่พัดมาหาผมนิดหนึ่ง แม่พัดมาหาผมนิดหนึ่ง หลังจาก
มุมนี้เป็นโรงทานครับ ยายมีกระเพาะปลาเนี่ยมาเป็นโรงทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อยู่ที่ไหนกันครับ บ้านไหนมาจากบ้านไหน
มาจากดอนขวาง
อะ
บ้านดอนขวางใช่ไหม
ระหะโต
ขออนุโมทนาสาธุด้วย
สัมมา
ครับครับรวยรวยรวยฮะ
สั มพุทธั
บ้านดอนขวางฮะโรงทาน
สสะนะโม ตัสสะ อา
นี่เค้กญี่ปุ่นใช่ไหม
หุนายโย
เค้กญี่ปุ่น
ปาหุนายโย เกนายโย อัญจ การณิโย นุสารัง เอ ตังโล
นี่เป็นโรงทานครับ นำเครื่องดื่ม เขาเรียกอะไรนะน้ำแข็งเกล็ดหิมะใช่ไหม น้ำแข็งเกล็ดหิมะ มาเป็นโรงทานอยู่บ้านไหนครับ
บ้านโคกตะน้อยครับ
โคกสะน้อยอ๋ออยู่ที่นี่เองครับอ๋อมาทำโรงทานก็อนุโมทนาสาธุด้วยเด้อ นะฮะ
เต สุทันตเวทนาจิตวามุเนโต
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดครับ
อันเป็นบุญเป็นกุศลในครั้งนี้
เป็นบริเวณวัด
ขอท่านทั้งหลายตั้งใจอยู่ในความสงบเงียบ
เป็นป่าร่มเย็นมากครับ
และว่าตามข้าพเจ้าเพื่อถวายภัตตาหารสลักพัดและผ้าบางสกุล นะโม ตัสสะทั้งหลายเหล่านี้
อลังการครับ
เพื่อประโยชน์
ต้นใหญ่มากเลยครับ
เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ
ครับนี่ก็เป็นสถูปอนุสาวรีย์ของหลวงพ่อบัวครับ คงจะเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดโคกศรีสะเกษครับ
นั่นจะปืนเขาแจกของเลย
ด้านในก็คงจะบรรจุ อัฐิของหลวงพ่อบัว
อาจารย์นะ
ไว้ด้านในครับ
เออว่าให้รำเสร็จแล้วจะให้พรตอนนี้โยมเริ่มจะกลับหมดแล้ว นะ เออพอรำจบแล้วโยมก็จะไปหมดแล้ว
ครับสถูปเจดีย์ของหลวงปู่บัวนี่ก็ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งครับเนี่ย สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็ถือว่าเก่าแก่มากครับ สองปีที่หลวงปู่บัวท่านมรณภาพ ตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบครับเนี่ย ปีที่ท่านหลวงปู่บัวท่านมรณภาพ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อายุของหลวงปู่ก็เพียง หกสิบแปดปี พรรษาสี่สิบเจ็ดครับ อายุเพียงหกสิบแปดปีท่านมรณภาพ พรรษาที่สี่สิบเจ็ด ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับทีมงานทศพลหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ